สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Akuma Studio นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอน how to ในการแต่งภาพให้ได้โทนภาพลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะไปสู่วิธีการแต่งกันนะครับ ก็จะบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้นี่จะใช้ Lightroom 80% แล้วก็เป็น Photoshop 20% นะครับ ก็แรงบันดาลใจของโทนรูปแบบนี้เนี่ยผมได้มาจากรูปนี้ครับนี่ก็เลยได้ รูปนี้มา นี่ครับ นี่คือภาพต้นฉบับครับ เราก็มาดูวิธีการปรับเลยแล้วกันนะครับผม เบื้องต้นเนี่ยภาพออกมานี่ติดไปทางเขียวๆนิดๆนะฮะอย่างนี้ติดไปทางเขียวๆนิดๆแล้วก็ผมอยากจะให้ภาพออกมาเนี่ยเหมือนใน Hobbit เขาจะมีการมีโทนอมฟ้าอยู่ตรงฉากนี้อย่างนี้นะฮะ ก็เลยใช้วิธีการปรับ temp นะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าลักษณะการทำงานของผมเนี่ยผมจะเริ่มปรับ Lightroom จากโหมด Basic ไล่ลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะฮะเพราะมันจะเป็นวิธีทำงานที่ทำงานง่ายไม่ข้ามไปข้ามมาจะได้ไม่สับสนนะครับ ก็มาที่ temp ก่อนเลย temp ผมนี่อาจจะปรับให้อมฟ้านิดๆนะฮะ ให้ท้องฟ้าคือสังเกตข้างบนตรงนี้มันขาวนะครับผมนี่ตรงนี้มันขาวผมอยากให้ท้องฟ้า มีการอมฟ้านิดนึงนะฮะเพราะว่าตอนที่ผมถ่ายมาแดดค่อนข้างจะแรงแล้ว ก็ปรับไปสัก 1,500 นะครับผมแล้วก็ ตัวแบบนี่อาจจะมีการสะท้อนของหญ้าขึ้นมา ถ้าสังเกตดีๆนะฮะตรง shadow ตรงนี้เนี่ย มันจะมีสีเขียวอยู่นะครับ ตรงนี้มีสีเขียวอยู่ ผมก็อยากจะ ลบรอยเขียวออกนิดๆนะฮะ ผมก็ปรับ ไปนิดเดียวพอนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะมาแก้อย่างอื่นต่อนะครับ ทีนี้ถ้าเราสังเกตที่ตัวภาพต้นแบบที่ผมเอามาใช้นะครับ สังเกตว่า ภาพค่อนข้างจะมี contrast อยากนิดๆนะฮะ มีส่วนมืดส่วนสว่างค่อนข้างจะสูงก็เป็นสไตล์ของ cinema ทั่วไปนะครับ เพราะงั้นผมก็จะมาเริ่มที่ exposure ก่อนเลยนะครับ ภาพสว่างไปก็ลบสัก 0.2 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ contrast ตรงนี้ผมจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับ เพราะว่า contrast ในช่องบรรทัดนี้เนี่ยมันจะเป็นการเล่นกับ contrast ของภาพทั้งหมดนะฮะ ถ้าสังเกตให้สังเกตจาก histogram นะครับ ถ้าผมปรับ contrast ตรงนี้ นะเห็นไหม มันจะมีการกระจายตัวค่อนข้างจะแรงมากนะครับ เพราะงั้นผมจะไม่เข้าไปยุ่ง ผมจะไปยุ่งกับส่วนของ midtone เพราะว่าถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ย contrast มันจะจัด ในช่วงของ midtone นะครับ เพราะงั้นเราก็จะมาเริ่มกันข้างล่างก่อน ผมจะปรับส่วนนี้ค่อนข้างไปในทางที่ อมมืดนิดๆนะฮะแล้วก็พยายามจะให้ histogram เนี่ยไปรวมมันอยู่ที่ตรงกลางว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่นกับ clarity clarity เนี่ยจะเป็นการปรับ contrast ในส่วนของ mid tone ได้ดีนะครับเพราะงั้นถ้าเราต้องการที่จะให้ตัว histogram ไปลงที่ตรงกลางนั่นหมายความว่าในส่วนไว้นะครับ ก็จะต้องปรับลดลงมานะครับผมใช้วิธีปรับตรงนี้นะครับ อาจจะสัก ประมาณนี้ ไฮไลท์นะครับลด ปึ๊บ ให้มันอยู่ในช่วงของ mid tone ก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนของ Shadow ผมก็จะปรับขึ้นไปให้อยู่ตรงกลางดันขึ้นไป ดันขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาตัวเลขเป๊ะๆอาจจะ เป็นพวก ชอบตัวเลขนิดนึงขอไปครับลบ40นะครับ อันนี้ก็ เอาสัก45แล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสัก55นะครับติดลบ เอาตัวเลขประมาณนี้ดีกว่าเมื่อกี้มันรู้สึกภาพมันแรงไป แล้วผมก็จะมาปรับ contrast ในส่วนของ mid tone นะฮะ ปรับเพิ่มไปตึ๊ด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 ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือภาพที่ถูกปรับออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมอยากจะให้ชุดของตัวแบบนะฮะ ชุดตัวแบบจริงๆตอนนี้ชุดมันอมฟ้าฟ้าม่วงๆอยากให้มันอมเทา นะครับวิธีที่ให้อมเทาก็คือเราก็ต้องทำให้ ตัว saturation ของในส่วนของโทน ฟ้าหรือว่าโทนม่วงเนี่ย มัน drop ลงนะฮะ นี่ฮะอันนี้ดูนี้ นะครับ ให้เทาๆเหมือนกับพ่อมดเทา นะครับ ก็จะมาในส่วนของ saturation นะครับ ปรับ ลดลงมานิดนึงให้มันเทาๆนะครับ นี่ฮะแล้วก็ ในส่วนของ tone curve นะครับ ปรับ ลงมา อันนี้เซตขึ้นไป ประมาณนี้ ให้ เป็น S curve มันก็จะได้ contrast เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับในส่วนของ mid tone นะครับ ก็จะ ประมาณนี้ทีนี้ถ้าสังเกตรูปทั้งหมดแล้วเนี่ย สีฟ้าของท้องฟ้าก็ยังไม่จัดนะฮะแล้วก็เหมือนกับสีเขียวเนี่ยจะดึงดูดความสนใจมากไปนิดนึงเพราะงั้นผมก็จะมาเล่นในส่วนของ white balance นะครับกับ saturation ตรงนี้ white balance เดี๋ยวผมจะปรับเพิ่มขึ้นไป โอเคครับ ผมต้องการที่จะดึงสีที่มีความอิ่มตัวน้อยเนี่ยเพิ่มขึ้นก็จะไปเล่นในส่วนของ Vibrance นะครับ ปรับขึ้นไป ผมจะเอาสัก 50 นะครับ โอเคนะครับ แล้วเพื่อเป็นการ protect ตัวผิวของตัวนางแบบเนี่ย ผมก็จะดึง saturation เพื่อให้ความอิ่มตัวทุกสี drop ลงมานะครับ จะเน้นแต่โทนสีที่มีความอิ่มตัวต่ำให้มันสดยิ่งขึ้นนะครับ ผมลบมานิดหน่อยเพื่อ protect นะครับ ประมาณสัก 15กำลังดี โอเคครับ นี่ก็ไล่ลงมานะครับผม โอเค ในส่วนของ saturation ผมอยากให้ปากนางแบบเนี่ยดูมีน้ำมีนวลกว่านี้นิดนึง เพราะงั้นผมจะปรับสีแดงที่เป็นส่วนของปากนางแบบนี้เพิ่มขึ้นมานะครับสักประมาณ 20 นะครับ ส่วนของสีส้มนะครับ ปรับลงไปให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะว่าผมปรับจนซีดอย่างนี้เดี๋ยวผมจะไปปรับอีกทีในส่วนของ Camera Calibration นะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ แล้วก็อยากจะให้เจ้าตัวสีเขียวมีจุดมีความดึงดูดความสนใจน้อยลงนะครับ 28 นะครับ สีฟ้าไม่อยากให้ชุดบรรเทาว่างั้นเราต้องตบสีฟ้าลงนะฮะ ลบ 70 ไปเลยนะครับ ให้มันชุดดูเทาๆนะครับ โอเคนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ด้วยนิสัยของผมนะครับ ผมก็จะมักที่จะกด enable profile correction ของตัวเลนส์นะครับ เพื่อให้ภาพมันดูถูกต้องยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตว่าภาพมันดูสว่างเกินไปถ้าเทียบกับต้นแบบเราจะออกมนๆขอบนะครับ สังเกตตรงขอบจะมืดนะฮะ เพราะงั้นเราก็จะมาเล่นในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับ เลือกเป็น color priority นะฮะ แล้วเราก็ปรับให้มันมืดเลย ปรับให้มันมืดเลยนะฮะ สักประมาณมืดตึ๊บมืดตึ๊บประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้สังเกตว่าความฟุ้งความมันเป็นขอบเนี่ยมันยังไม่กลมนะฮะ ผมก็จะไปปรับในส่วนของ mid point นะครับ เพื่อให้มันมีความกลมกลืนมากขึ้นนะครับ roundness นะครับ ปรับเพิ่มไปให้มันกลมแล้วก็มาปรับในส่วนของความฟุ้งนี่ประมาณนี้นะครับเพิ่มเกรนนิดนึง เพราะว่า Hobbit เนี่ยเขาใช้ฟิล์มอัดนะครับ มันก็ต้องมี grain นิดๆนะครับปรับไปนิดหน่อยให้เป็นกิมมิคทีนี้ก็มาในส่วนของ Climax นะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะค่อนข้างจะใช้บ่อยนะครับ เพราะมันเป็นการปรับตัว Camera Calibration ก็คือปรับโทนภาพทั้งหมดโดยรวมนะฮะ ก็ตอนนี้สังเกตหน้านางแบบค่อนข้างอมไปทางเขียว เพราะงั้นเราจะแก้เขียวก็ต้องปรับไปทางตัว Magenta นะครับ ในส่วนของ Shadow นะครับ Shadow คือส่วนตรงนี้เห็นไหมมีสีเขียวอยู่นะครับ ผมปรับไปอยู่ที่ 70 แล้วกันนะครับ ให้ ก็แลกมากับความชมพูของแก้มนางแบบ แต่ว่าเราไม่ต้องการอย่างนั้นนะ ไปที่ส่วนสีเขียวก่อนแล้วกัน ผมขอลัดขั้นตอนสีเขียวมันยังดูเด่นเกินไป นะครับ เพราะงั้นผมจะ ลดสี นะครับ 20 นะครับ ทีนี้พอเราลดสีเขียวลงเนี่ย ก็อยากจะให้มันดู เหมือนกับ Hobbit มากขึ้นนะฮะ เพราะเขียว Hobbit เขายังเขียวแบบปกตินี่ของเรามันเขียวแบบ เหมือนหญ้าแห้งนะครับ ก็ปรับความฉ่ำขึ้นไป นะครับ ประมาณ 80 นะครับ เพราะว่าเราปรับ hue สีเขียวไป มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมาเจนต้าโผล่นะครับ เพราะงั้นเรา ไม่อยากให้มาเจนต้าโผล่มากก็มาที่ตรงนี้ฮะให้มันดำไปหน่อย นะครับ ปรับ ตักเล็กน้อย ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ปรับ hue ของตัว blue ลงไป นะครับ เพื่อเพิ่มความเหลือง เพิ่มความเหลืองนะฮะ นี่ฮะตัวนี้คลายแม็กเลย เพิ่มความเหลืองขึ้นมา เพิ่มความเหลืองขึ้นมา ความเหลืองความส้มเนี่ยฮะ ประมาณสักเยอะไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับความอิ่มสีขึ้นมานะ สังเกตภูเขาข้างหลังนะฮะ เราได้สีฟ้าที่ภูเขามาแล้วนะครับ หนักไปประมาณสัก 25 นะครับ Lightroom 80% ผมก็จะปรับประมาณนี้นะฮะ ผมจะไม่แก้หน้านางแบบหรือว่าอะไรเลยนะฮะ ทีนี้ผมก็จะโยนไฟล์นะครับ โยนไฟล์เข้าไปที่ Photoshop นะครับ โอเค ในส่วน Photoshop นะครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นใน Photoshop ก่อนที่ผมจะทำอะไรผมก็จะ Copy ต้นฉบับเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็จะกด Command J ใน Mac นะฮะ หรือ Ctrl J ใน Windows ปึ๊บ เก็บไว้นะฮะเพราะว่าเวลาเราปุ้ยปุ้ยยำไฟล์ออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราทำใน background เลยเนี่ย แล้วจะกลับมาเป็นอย่างเดิมเนี่ยมัน ลำบากเลยทีเดียวเชียวนะครับ ค่อนข้างลำบาก เพราะงั้นผมจะ Copy ฉบับเก็บไว้ก่อน จะไม่ยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ จะมาปุ้ยปุ้ยยำไฟล์ที่ Copy ออกมาแทนนะครับ ก็ตอนที่ผมถ่ายมานะครับ รูปนี้เนี่ยผมใช้ f ที่ประมาณ 3 นิดๆนะฮะจำไม่ได้ 3 เท่าไหร่นะครับ ก็ ฉากหลังมันยังหลุดไม่หนำใจผมมากนะครับ แล้วก็วิธีที่จะทำให้ฉากหลังมันหลุดเนี่ย มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราใช้เจ้าฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ตัว Blur Gallery นะครับ เลือก Tilt Shift นะครับ นี่ Tilt Shift ก็จะเป็นอย่างนี้ เราสามารถที่จะปรับ ความเบลอได้นะฮะ เขาจะมีตารางมาให้นะครับ ตรงกลาง เส้นตรงกลางนี่คือชัดนะครับ นี่คือเบลอ fade ความเบลอไปจนถึงเบลอที่สุดนะครับ ตรงขอบ ทีนี้ ถ้า เราถ่ายรูปเราจะเข้าใจธรรมชาติของความ ชัดลึกชัดตื้นของกล้องดีนะฮะ เวลาชัดลึกชัดตื้นคือมันจะเริ่มชัดจากจุดโฟกัส และค่อยๆชัดน้อยลงไปเรื่อยๆ ออกไปทาง ขยายออกนะฮะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ย ตามระยะของ range ของ Dynamic เนี่ยเช่นตัวเราโฟกัสที่ตัวแบบนะครับ ภาพก็จะชัดจากตัวแบบยาวไปทางฉากหลังก็จะเริ่มหลุดโฟกัสไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันเนี่ยจากตัวแบบเหมือนกันครับมาจนถึงหน้าตัวกล้องเนี่ยความคมชัดก็จะเริ่มลดลงจากตัวแบบ ใกล้เข้ามาถึงตัวกล้องเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการมี perspective นะครับการเบลอแบบนั้นนะฮะเพราะงั้น tilt shift ก็จะทำงานในลักษณะเดียวกันทีนี้เราอยากให้ตัวแบบเด่นเด่นกว่าฉากมากๆเพราะงั้นเราจะต้องใช้เจ้าตัว tilt shift โดยการให้มัน เขาเรียกอะไรมันเบลอเหมือนกับธรรมชาติที่สุดนะฮะ ผมก็จะเลื่อนตัว tilt shift ลงไปคือไอ้ข้างล่างไม่สนแล้วเราไม่เอา เราจะเริ่ม ในจากตรงนี้นะครับ ชัดที่สุดจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะฮะจากด้านล่างขึ้นด้านบนแล้วก็มาปรับในส่วนของ ความเบลอนะครับว่าจะเอาเบลอขนาดไหนก็อยากจะให้เห็นรายละเอียดข้างหลังอยู่นะฮะ แต่ไม่อยากให้เห็นเหมือน ของเดิมคืออยากให้นางแบบมันเด่น ดูเด่นขึ้นผมปรับสัก14นะครับกดโอเค นะครับเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปูยีปูยามเสร็จแล้วนะฮะนี่คือเหตุผลว่าถ้าเราไม่ Copy ไฟล์ต้นฉบับไว้เนี่ยสมมุติว่าไฟล์ต้นฉบับไม่มีนะครับรูปเสียปุ๊บทำไง จะกดย้อนกดอะไรก็ทำงานลำบากคือ Photoshop มันเห็นทุกอย่างเป็น layer นะฮะถ้าจะให้อธิบายให้เห็นภาพถ้าสมัยก่อนเราเคยเล่นกันก็คือเหมือนกับพวกกระดาษไขที่เอามาทับ ไปที่ ตัวรูปแล้วก็วาดทับไปทับไปโดยที่ไอตัวรูปต้นฉบับอาจจะไม่เป็นอะไรนะครับก็ต้องทำงานแบบลักษณะนั้น ทีนี้พอผมมีต้นฉบับเก็บไว้เนี่ยผมก็ยังที่สามารถที่ Copy ต้นฉบับออกมาได้อีกนะครับทำไมผมต้องทำอย่างนั้นนะฮะคือตอนนี้เนี่ยที่เห็นนะครับก็คือเจ้าตัว รูปที่เกิดจากการทำตัว เบลอแบบ tilt shift เนี่ยมันเบลอหมดเลยตัวแบบแทนที่จะเด่นก็กลืนไปกับภาพได้เลยเพราะงั้นมันเป็นภาพเป็นไฟล์ภาพที่ยังไม่สมบูรณ์นะฮะเพราะอยากจะให้ไฟล์ภาพสมบูรณ์ในสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะ die cut นะครับนางแบบอีกรูปหนึ่ง die cut ให้หลุดออกมาเลยให้นางแบบเนี่ยหลุดมาจากฉากนะครับวิธีการ die cut ผมก็จะใช้เจ้า tool ตัวนี้นะฮะนี่ นะครับ ตัว quick selection นะครับค่อยๆละเมียดนะฮะค่อยๆละเมียด quick selection นี่คือเป็นสุดยอด tool ที่ผมแบบว่าปลื้มมากของ Photoshop เลยฮะ มันทำงานได้ค่อนข้างดีแล้วก็ มาในยุคหลังๆเนี่ยมันฉลาดขึ้นมากนะครับ มันฉลาดขึ้นมากถ้าเป็นยุคก่อนนี่คือ จริงๆสี ใกล้ๆกันนี่มันหลุดเลยนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวนี้นี่มันทำงานได้ดีนะฮะ คือสีใกล้ๆกันโทนใกล้ๆกันเนี่ยมันยัง select ตัวแบบให้เราได้นะฮะนี่ดูนะครับผม นะครับแต่จริงๆงานนี้มันเป็นงานละเอียดนะนี่ผมจะทำรูปคร่าวๆนะครับ ผมไล่คร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายแบบคร่าวๆไป เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะไม่ทำละเอียดมากนะครับ ทีนี้ กรณีที่นางแบบเนี่ยมีเส้นผมมีอะไรที่มันมีเขาเรียกว่ามันตัดคมไม่ได้นะฮะ มันจะเป็นปัญหานะ มันจะเป็นปัญหายังไง ถ้า เราเกิดทะลึ่ง Copy ออกมาเลยเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นแบบนี้นะครับ มันก็เป็นแบบนี้ ซึ่งมันไม่โอเคนะครับ เราก็จะ ใช้ Quick Selection นะครับ แล้วก็เลือก Refine Edge นะครับ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วจาก ตัว Photoshop CC 2017 เนี่ย เมื่อก่อนเขาชื่อ Refine Edge นะฮะ คือการที่เรา รักษาตัวขอบของตัวแบบไว้อาทิเช่นขอบเช่นเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตรงนี้เขาเปลี่ยนชื่อจาก Refine Edge เป็น Select and Mask นะครับ กดปึ๊บ แล้วก็เรามาเลือกในส่วนของ Smart Radius ปกติผมจะปรับไม่เยอะมาก ผมจะปรับไปที่ประมาณ 5-6 พิกเซลเท่านั้นเอง เพราะว่าปรับมากมันก็จะกินเส้นไปมากเกินไปนะฮะ แล้วก็ใช้เจ้า brush นะครับ brush ที่มีลักษณะเป็นแบบนี้อันที่2นะมาระบาย ในส่วนของเส้นผม นะครับ มันจะเห็นไหมฮะ มาระบายขอบส่วนของเส้นผม เนี่ยฮะ มันก็จะทำการเฉดให้นะครับ พอผมทำ select เสร็จแล้ว อันนี้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ผมก็จะมาเลือก new layer with layer mask นะครับ กด enter ปึ้งออกมานะครับ มันก็จะ die cut ตัวแบบให้ นะครับ แต่จริงๆผมมีทำไว้แล้วนะครับ มันเป็นงานละเอียดนี่ฮะ นี่ die cut ออกมาแบบนี้นะครับ die cut ออกมาแบบนี้ บวกกับฉากหลังที่เราทำมาเมื่อกี้ นี่เป็นแบบนี้ฮะ นางแบบก็จะดูเด่นขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าคนช่างสังเกตนะครับ ช่างสังเกตจริงๆเลยเนี่ย ด้วยความที่ว่าตัวแบบเราเนี่ย ตัวไฟล์ที่เป็น background เนี่ยมันเบลอไปหมดแล้ว มันเบลอ แล้วพอเราเอาแบบที่คมมาวางไว้เนี่ย มันจะมีความฟุ้งเห็นขอบไหมฮะ ขอบหมวกตรงนี้ เห็นไหมฮะ เป็นลักษณะเป็นเหมือนนะ halo effect เลยนะครับ ซึ่งตากล้องที่ดี หรือว่านัก die cut ที่ดีก็จะรับไม่ได้นะฮะ รับไม่ได้ เพราะงั้นเราจะทำยังไงกันนะครับ สิ่งที่ผมทำจะต้องเจาะเจ้าตัว background ให้ทะลุนะฮะ วิธีการเจาะทะลุผมก็จะใช้เจ้าตัว layer mask นะครับ แล้วก็เลือก brush นะครับ เลือก brush เป็นแบบเติมมาเนี่ยมันจะกลายเป็นขอบคม เราเลือกเป็นขอบเบลอนะฮะ แล้วก็เลือกปรับ opacity ประมาณสัก 19 อะไรอย่างเงี้ยฮะ ให้มันไม่เข้มมากเกินไปนะครับ แล้วก็ อันนี้ข้อควรระวังนะฮะให้เรา select อย่าไป select ที่ตัวรูปนะให้ไป select ที่ layer mask นะฮะแล้วก็ถมดำลงไป ดำคือไม่เอานะครับ ขาวคือเอานะครับจำแค่นั้นนะดำไม่เอาขาวเอาเราไล่ที่ขอบ ไล่ที่ขอบไป ไล่ที่ขอบไปไล่ที่ขอบไล่ halo ไปทีนี้ถ้าคนตาดีๆก็จะสังเกตเฮ้ยทำไมมันเป็นตารางหมากรุกข้างหลังเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ฮะเพราะว่าอย่างนี้ฮะที่ผมจะทำตรงนี้เพื่อให้เห็นภาพว่า Photoshop เนี่ยมันเห็นอะไรเนี่ยมันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นเหมือนกับ layer เป็นชั้นๆนะฮะทีนี้เราจะเลือกเอา layer ไหนหรือไม่เอา layer ไหนเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเรากดลูกตากดคือเอา นะครับกดออกคือไม่เอาอย่างนี้ฮะทีนี้ตอนเนี้ยผมเลือกเจ้า layer ไอตัว background เนี่ย background แบบเบลอเนี่ยที่เราทำเอฟเฟกต์เบลอเนี่ยเป็น เหมือนกับ layer สุดท้ายแผ่นสุดท้ายกระดาษแผ่นสุดท้ายถ้าเราเจาะกระดาษนี้ทะลุข้างหลังก็โป๋สิใช่ไหมก็เป็นธรรมชาติเพราะงั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงผมถึงเก็บรูป background ไว้ตลอดเวลาเพราะผมจะเอามาเป็น ฉากรองสุดท้ายจริงๆนั่นเองฉากรองสุดท้ายก็กดเปิดใช้งานปุ๊บ เห็นไหมฮะ ก็ค่อยๆลบไป นะครับ ลักษณะของ halo ก็จะเริ่มหายไปนะฮะ เยอะหน่อยก็ได้อ่ะ15นะครับบางที ขี้เกียจทำ ปึ๊บลบไป ลบไป ลบไปเห็นไหมฮะสังเกต นะครับ ก็ทำประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจริงผม มีแบบที่ทำอยู่แล้วนะครับนี่คือ ที่ผมทำแล้วนะครับ นี่เห็นไหมสังเกต เนียนใช่ นะครับ อันนี้ขออนุญาตลบเพราะว่าเอามาทำให้ดูเฉยๆ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย Hobbit เขาจะชอบเล่นของคู่สีสีน้ำเงินกับสีฟ้าผมก็แน่นอนก๊อปเข้ามาก็อยากจะให้ รูปมีสไตล์เดียวกันด้วย ผมก็เทเจ้าสีน้ำเงินไปนะครับก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือก gradient นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็เข้าไปเลือกสี นะครับเอาสีส้มก่อนให้เอาสีเหลืองก่อน นะครับ ขออภัย ส้มประมาณนี้นี่ แล้วเราก็ใช้งานนี่เทลงมาปึ๊บ อ้าวเละ ไม่ต้องตกใจนะครับ ปกติผมก็จะมาปรับที่ opacity ประมาณสัก ก็ปรับ ตามความเหมาะสมนะฮะตามความเหมาะสม สีน้ำเงินก็เช่นกันนะครับผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะฮะ นี้ผมทำมาแล้วนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับเลือก opacity สีน้ำเงิน ที่3สี เหลืองส้มที่ 17% นี้รูปก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้ ผมก็มีรูปต้นแบบอีกรูปนึงด้วย ต้นแบบในใจรูปนี้ฮะนี่รูปนี้จริงๆจะใกล้เคียงกับรูปนี้มากกว่านะครับผมใช้2โทนนี้เป็นโทนต้นแบบนี้สังเกตว่ามันมี flare อยากมีบ้างทำไงนะครับ ผมก็เลยไปหารูป flare มานะครับรูปที่ถูกใจที่สุดจริงๆก็เป็นรูปเนี้ย จริงๆเวลาใช้มาปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นรูป flare ที่เราไปใช้ใน ค้นหาใน Google มีแจกฟรีเยอะแยะนะฮะ เนี่ยฮะ มีแจกฟรีเยอะแยะไอ้ที่ฟรีก็ ถ้ามีกำลังทรัพย์สนับสนุนก็สนับสนุนเข้าไป ไอ้ที่ ไม่ฟรีก็อย่าไปฝืนนะฮะอันนี้ผมใช้ของฟรีก็คือโหลดฟรีที่เขาอนุญาตให้ใช้มาครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับพอได้มาถึงปุ๊บเนี่ย สังเกตที่ตัว type เนี่ยมันจะเป็น normal อยู่ผมจะเลือกเป็น screen นะครับนี่ก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้พอดีเลย รูปก็ดูโดดเด่นนะฮะดูโดดเด่น นี่ประมาณนี้นะครับ จริงๆผมมีการปรับแต่งอื่นๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะมีการ โยนไฟล์เข้าไปอีกโปรแกรมหนึ่งซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วเจ้าโปรแกรมนั้นมีชื่อว่าPortrait Pro Studio นะครับก็จะทำให้ภาพออกมาหน้านางแบบจริงๆหน้านางแบบมีสิว มันมีสิวนิดนึง ก็ใช้โปรแกรมนั้นลบไปนะครับทำให้หน้าดูขาวกระจ่างใสขึ้นนะครับก็จะเป็นที่มาของรูป footage รูปนี้เห็นไหมฮะหน้านางแบบเนียนเชียนะครับมี dynamic แล้วก็ผมเปลี่ยนสีไปเพราะผมไม่อยากทำใน Photoshop ทำยากนะครับผมใช้โปรแกรมนี้ดีกว่าราคาไม่แพง1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับใช้ฟรีใช้ได้ตลอดชีพซื้อมานะครับ Portrait Pro Studio มีรีวิวอยู่นะฮะลองเข้าไปดูที่บล็อกได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมถ้าชอบก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็จะทำรีวิวหรือว่าทำคลิปสอนอย่างเงี้ยออกมาเรื่อยๆนะครับผมถ้าคลิปไหนที่ อารมณ์ดีผมก็จะแจก preset ด้วย ประมาณนั้นนะครับขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ